สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน กะห่างหายกันไปโดนเนาะจ้ะ กะบ่ได้ลงคลิปเนาะ หลายๆคนกะถามมา ถามข่าวคราวมา เป็นห่วงเป็นใยมาว่าเห็นเงียบหายไป ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ ที่เป็นห่วงมาเนาะ มามื้อนี้จ้ะ จะมาอัปเดตเรื่องราว จะมาอัปเดตชีวิตว่าซั่นเถาะ อัปเดตชีวิต เป็นจั่งใดช่วงนี้ ช่วงนี้จ้ะ มื้อนี้อากาศหนาวแฮงพี่น้อง ติดลบ 3 องศามื้อนี้ ช่วงนี้จะอยู่ประมาณลบ 2 ลบ 3 ถึงแม้ขนาดยามกลางเว็นจ้ะ หนาวมากๆ จนบ่อยากออกไปไสมาไสอะ หนาวเข้าไปในกระดูก วันจันทร์นี่ วันจันทร์ที่จะถึงนี่ ลบ 10 กว่าองศา เบิ่งใน <coughs> สภาพอากาศล่วงหน้า โอ้ย คือสิคิดว่าต้องลางานจ้ะ <laughs> ก็คิดว่าจะไปเฮ็ดงานบ่ได้ คือว่ามันหนาวมากก็บ่อยากไปเนาะ ย้านแบบว่าเฮาป่วย ย้านร่างกายเฮาแบบว่ามัน เฮามาอยู่เมืองหนาวเนาะ ย้านมันรับสภาพบ่ได้ ย้านคิดว่าสิลางานจ้ะ มันหนาวโพดเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง น่าจะมาอัปเดตชีวิตสู่ฟัง กะหลังจากที่ร้อยแปดพันเก้าตลบ เปลี่ยนตัดสินใจกลับไปกลับมากลับมากลับไปอยู่น่ะ ว่าจะกลับหรือไม่กลับ จะออกจากงาน จะย้าย จะนู่นจะนั่นจะนี่ หลายอย่างหลายแนวจ้ะ ชีวิต <laughs> เปลี่ยนกลับไปกลับมาหลายตลบหลายรอบ สรุปแล้วเนาะจ้ะ อันนี้คือชัวร์ 100% เนาะ เว้าให้ฟังสำหรับคนที่ติดตามเนาะจ้ะ คนที่อยากรู้เนาะ อยากรู้ชีวิตของข้อย อยากรู้ น้ำลาย <laughs> น้ำลายเหี่ย อยากรู้ชีวิต อยากรู้เรื่องราวเนาะจ้ะ ผู้ใดบ่รู้กะ ผู้ใดบ่อยากรู้กะบ่เป็นหยังจ้ะ อันนี้คือว่าเราทำยูทูบเนาะ เราทำยูทูบ เราก็อยากมาแชร์เรื่องราว เจ้าของเรื่องราว มาแชร์ชีวิตสู่พี่ๆน้องๆฟังจ้ะ มาอัปเดตคือว่า สรุป 100% นะจ๊ะ อันนี้สรุป 100% เนาะ ว่าจะกลับไทยจ้ะ จะกลับไทยต้นเดือนเมษาจ้ะ แพลนไว้ว่าจะกลับไทย อันนี้คือว่าชัวร์ 100% จ้ะ บ่มีเปลี่ยนใจอีกแล้ว เพราะว่าสามีก็ได้ออกจากงานแล้วจ้ะ สามีได้ออกจากงานแล้ว เพราะว่าเพิ่นจะออกมาเตรียมตัว เพราะว่าเราบ่ได้อยู่บ้านเจ้าของจ้ะพี่น้อง เราอยู่บ้านเช่า ก็คือว่าเอกสารมันต้องเตรียมพร้อม แล้วก็เราต้องย้ายให้มันทันเวลาเนาะ ไปแจ้งเขา เราก็ต้องย้าย ต้องเก็บ ต้องทำความสะอาดให้มันทันเวลา แจ้งเขาก่อนล่วงหน้า 1 เดือน ย้ายออกได้ สามารถย้ายออกได้ <coughs> บัดทีนี้สามีก็เลยอยากออกจากงานจ้ะ เพราะว่าเพิ่นจะได้เตรียมตัวทัน <coughs> เก็บของทีละเล็กทีละหน่อย แล้วกะรถเฮาก็บ่พร้อมจ้ะพี่น้อง รถกระบะบ่มีขนของ เราต้องเตรียมหาจ้าง เฮาต้องจ้างคนมาช่วยย้ายช่วยขน <coughs> บัดทีนี้ก็กว่าจะเก็บของแล้วก็ทยอยเก็บไปทีละเล็กทีละหน่อย แล้วก็จะมาเฮ็ดมื้อวันหยุด บ่มีเวลาจ้ะ เมื่อยอยากพักผ่อน เพิ่นก็เลยออกจากงานเลย ที่จริงมันก็อยากออกตั้งนานนั่นล่ะ ก็เลยให้เพิ่นออก แต่ว่าสำหรับข้อยก็ยังเฮ็ดต่อไปจ้ะ ทำถึงวาระสุดท้ายนู่นล่ะ เสียดายเงินจ้ะพี่น้อง ขี้งก <laughs> ขี้งกจักหน่อย เสียดายเงิน บ่อยากออกแบบว่า <coughs> บ่อยากออกทั้งสองคนเนาะ ให้เพิ่นออกก่อน เพราะว่าเพิ่นจะต้องทำวีซ่าของเพิ่นนำหั้นล่ะ หลายอย่างหลายแนว ก็เลยมาอัปเดตสู่ฟัง จะกลับไทย 100% เนาะ ก็จะไปอยู่ <coughs> ประมาณ 5 เดือนจ้ะพี่น้อง ไปพักผ่อนประมาณ 5 เดือนแล้วก็กลับมาใหม่ อยู่นานบ่ได้จ้ะ เพราะว่าถ้าอยู่นานเลย 6 เดือนขึ้นไปมันจะกลับมายากเนาะ ก็ต้อง 5 เดือนแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ มาอัปเดตสู่ฟังเนาะจ้ะ กะวันนี้กะกำลังสิไปลงทะเบียน เตรียมตัวไปลงทะเบียนจะกลับไทยเนาะ มันต้องลงทะเบียนล่วงหน้านะพี่น้อง ก็ยุ่งยากแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังจ้ะ เพราะว่าเฮาก็มีเวลาอยู่ <coughs> ก็บ่ได้ลงคลิปเนาะ บ่ได้ลงคลิป เพราะว่าจักสิเฮ็ดคลิปอีหยังจ้ะ ไม่มีคลิปอะไรที่จะลง แล้วก็สามีหยุด แล้วก็บ่อยากถ่ายเวลาเขาอยู่อะ บ่อยากถ่าย เพราะว่าเขาก็บ่ได้สนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้ว ก็เลยไม่รู้จะทำอะไร มีแต่คลิปแบบมานั่งเว้า สามีก็เลยมาบอกว่า เธออะ เวลาลงคลิป ลงแต่คลิปเก่าๆเดิมๆ มีแต่มานั่งเว้า เพิ่นว่า เอ้า <laughs> มันบ่ได้ไปไสมาไสเนาะ ล่ะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มาอัปเดตสู่ฟังส่ำนี่ล่ะจ้ะ พอให้หายคิดถึงเนาะ มาพ้อกันในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะมาอัปเดตสู่ฟังสถานการณ์เรื่องราวชีวิตต่อๆๆไปว่ามันสิเป็นจั่งใด กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้า ก็ไปแล้วค่ะ มาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ